สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้ากล้องนะคะ น้องฮายปนัดดาค่ะ หลังกล้องอยู่กับแอดมินน้องอุ้มนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะ อยู่กับรายการเปิดใจ อ่าฮ่ารายการเปิดใจอ่ะมาถึงคิวของน้องฮายปนัดดาค่ะพี่น้อง บทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ จากพ่อพ่อแม่คำถามจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ฝากมาถามนะคะ เริ่มกันเลย ชื่อนะคะ หรือว่านามในวงการของน้องฮายค่ะ
ค่ะ นามในวงการของฮายก็คือฮาย ปนัดดาเลยค่ะ แบบตามชื่อจริงเลยค่ะ
อ๋อ ชื่อจริงเราก็คือชื่อปนัดดาเลยใช่ไหม่
ใช ค่ะ
ก็คือเอาชื่อนี้เลย
แม่นค่ะ
ค่ะ บ้านเกิดค่ะ น้องฮายเป็นคนจังหวัดใด ครอบครัว มีพี่น้องจักคนและเป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ
บ้านเกิดเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีพี่น้องสี่คนค่ะ ฮายเป็นคนที่สามค่ะ
อืมโอ้เกือบเกือบเกือบหลาเลย
<chuckles> แม่นค่ะ
เกือบน้องหลาเลยนะคะ เรียนจบจากไสค่ะน้องฮาย
ฮายเรียนจบมัธยมจากโรงเรียนจุนจางพลังราษฎร์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์เลยค่ะ
อืม ก่อนที่สิมาเป็นหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ก่อนที่จะอยู่ใต้ชายคาหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ น้องฮายเฮ็ดอาชีพหยังคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ ก็เรียน เรียนจบแล้วก็เหมือน เหมือนบ่ทัน ก็จบมัธยมแล้วก็มีโอกาสได้เรียนภาษา ได้เรียนแบบ ภาษาจีนน่ะค่ะ แต่ว่าเป็นเรียนออนไลน์ แล้วทีนี้ก็มันมีเป็นถูกช่วงว่างพอดี ฮายก็เลยได้ ได้มีโอกาสได้เข้ามาค่ะ ในหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
มีการแบบได้ไปแบบรับงานร้องเพลงอิหยังประมาณนี้มีบ่คะรถแห่
ก็ ก็ ก่อนสิเข้ามาเพชรลำเพลินก็มีไปร้องร้าน ร้านอาหาร
อา
เอ่อ ระยะ ช่วงหนึ่งค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปร้องโดน แล้วก็ไปร้องรถแห่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้แบบไปตลอดจั่งซี้แหมค่ะเพิ่น
ก็เหมือนกับการหาประสบการณ์เนาะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ
ก็คือมีประสบการณ์ในการร้องเพลงมาอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ถามถึงจุดเปลี่ยนค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้น้องฮายก้าวเข้ามาในบ้านหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
จุดเปลี่ยนก็คือตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ ช่วงรอยต่อที่ฮายว่างจากการเรียนไหมค่ะ เอ่อ แล้วทีนี้พี่สาวฮายเลยเป็นคนที่ เป็นคนที่ พี่สาวสิเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่นก็เลยชวนว่าฮายอยากมาอยู่หมอลำบ่ อยากมาลองเป็นหมอลำบ่ อยากมาเรียนรู้บ่ ฮายก็เลย บ่ทันได้ตกลงเพิ่นดอกค่ะ ฮายก็ ฮายก็คิดอยู่ประมาณสองสามมื้อ ฮายก็จั่งตกลงว่า เออ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปก็ได้ ไปลองเบิ่ง ไปเรียนรู้เบิ่ง ซี้แหมค่ะ
ก็คือไตร่ตรองก่อน คิดก่อนว่า เออ มันสิคือบ่มันจะไหวบ่แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่เคย บ่เคยมาอยู่นำหมอลำจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลย ก็เลยคิดแหน่จักหน่อย <chuckles>
ในช่วงนั้นก็คือเราก็เป็นเส้นข้ามระหว่างการเรียนนำแม่นบ่ค่ะเพิ่งเรียนจบใหม่ใหม่ด้วยนะคะ
แม่น
มี idol บ่คะน้องฮาย
Idol ก็คือพี่แอน อรดีเลยค่ะ
อ๋อ พี่แอน อรดีเป็น idol นะคะ มีประสบการณ์มาก่อนอยู่แล้วเนาะจากรถแห่ บ่ว่าสิเป็นการหาประสบการณ์จากร้องตามร้านบ้างนะคะสำหรับน้องฮาย
แม่นค่ะ
แล้วครอบครัวเดะค่ะ ครอบครัวมีใครที่แบบเป็นหมอลำมาแต่ก่อนไหมคะ?
ในครอบครัวบ่มี เอ่อ ในครอบครัวมีพ่อร้องเพลงเป็นค่ะ แต่ว่าที่เป็นหมอลำเลยก็คือน้องสาวของคุณตาน่ะค่ะ
อืม
เพิ่น เพิ่นเคยเป็นนางเอกหมอลำมาก่อนสมัยแต่กี้อะค่ะ ก็เลยอาจจะมีแนวมาจักหน่อย <chuckles>
อา มีแนวหมอลำ
แม่นค่ะ
ค่ะ บัดทีนี้ลำเพลินนี่ ค่ะ เรารู้จักลำเพลินมาอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ ทำนองลำเพลินก่อนที่จะเข้ามาเพชรลำเพลิน
ค่ะ
หรือว่าพึ่งมารู้จักตอนเข้ามาแล้วคะ
อืม ก่อนหน้านี้ ก่อนที่สิเข้ามาอยู่เพชรลำเพลินก็รู้จัก
จ้ะ
เอ่อ ทำนองลำเพลินอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ฟังลำเพลินแบบฟังจากในยูทูบน่ะค่ะ ก็ฟังอยู่ แต่ แล้วก็ จั่งใดล่ะ <chuckles> ฟัง ได้ฟังอยู่ค่ะ ได้พอ พอได้ฟังอยู่ค่ะ
ค่ะ พอได้ฟังมาแต่ก็บ่ได้หัดรำจริงจังแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ
ก็คือมาเริ่มหัดตอนมาอยู่หมอลำเพชรลำเพลิน
แม่นค่ะ ก็คือเริ่มมาหัดตอนมาอยู่หมอลำเพชรลำเพลิน
อืม หลังจากที่มาอยู่หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ช่วงนั้นก็สิมีการไลฟ์สดเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
เป็นไลฟ์สดช่วงโควิดพอดีแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เป็นไลฟ์สดนะคะ ทีนี้เข้ามาปีแรกค่ะน้องฮาย บทบาทหน้าที่เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ฤดูกาลแรก
เข้ามาปีแรกก็ได้ ได้เป็นนางเอกน้อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงเนี่ยค่ะ ร้องเพลงโชว์คอนเสิร์ต แล้วก็เป็นนางเอกน้อยค่ะ ก็ขึ้นฉากนำหมู่ค่ะ
อืม ช่วงเต้ยลาหยังก็ได้มีเพลงเต้ยอยู่แม่นบ่ค่ะ
มี มีค่ะ
ก็รับบทร้องเพลงเนาะค่ะ แล้วก็เป็นนางเอกน้อย
แม่นค่ะ
อาช่วงออกฉากหมอลำนะคะ
แม่นค่ะ
แล้วขยับขยายหรือว่า ปีต่อมาค่ะ ฤดูกาลต่อมา
ฤดูกาลต่อมาก็ได้ ได้เป็นนางเอกค่ะ ได้เป็นนางเอก เอ่อ ได้เป็นตัวหลักประมาณเนี้ย
โอ้
แม่นค่ะ
รำเป็นนางเอกเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
คือฤดูกาลที่ สอง ของน้องฮายเนี่ย ก็คือเป็นนางเอกเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ อั่น รำคู่พระเอกคนใดคะ
ก็รำคู่พระเอกเต้นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ รำคู่พระเอกเต้นะคะ ตอนนั้นรับบทเป็นอะไรคะตอนนั้น?
เป็น เอาชื่อในเรื่องบ่คะ
จ้ะ ชื่อในเรื่องค่ะ
เป็น เอ่อ ก็ชื่อว่าฮายนี่ล่ะค่ะ ในเรื่อง ในเรื่องเพิ่นตั้งชื่อ้ว่า
โอ
ชื่อว่าฮายเลยค่ะ
ชื่อ ใช้ชื่อเราเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ดีเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นพอได้รับบทเป็นยังไงคะ รู้สึก ความรู้สึกตอนนั้น การทำการบ้าน การปรับตัวกับการรับบทหน้าที่
อืม สำหรับฮายก็ โอ้ ได้ปรับตัวหลายอยู่เดะค่ะ เพราะว่าปกติส่วนตัวฮายจะเป็นคนบ่ค่อยนิ่งแหมค่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า แบบบุคลิกส่วนตัวบ่แม่น บ่แม่นเหมือนนางเอก บ่แม่นคนนิ่งนิ่งจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ปรับ ปรับตัวหลายค่ะ เพราะว่าบทนางเอกมันต้องนิ่งนิ่ง มันต้อง
อา
มีความนิ่ง มีความแบบแม่นค่ะ
ต้องเคี่ยมแม่นบ่ค่ะ <laughs>
ต้องเคียมเคียม แต่ว่าเจ้าของบ่แม่นคนเคี่ยมปานใด <chuckles> แม่นค่ะ
อา มันก็เป็นเหมือนกับพลิกคาแรกเตอร์ แล้วเราก็
แม่น
ทำการบ้านในการที่จะถ่ายทอดบทบาทนางเอกเยอะพอสมควร แล้วก็เป็นปีแรกด้วย
แม่นค่ะ
โอ้ นะคะ แล้วทีนี้ฤดูกาล ที่ผ่านมาค่ะ ผลงานที่ผ่านมาค่ะ
ผลงานที่ผ่านมาก็ ก็ได้เป็นตัวหลักอีกค่ะ ก็เป็นนางเอกหลักนี่ล่ะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีเพลงด้วยใช่ไหมคะ?
แม่นค่ะ ก็มีซิงเกิลแรกค่ะ ก็คือน้ำตาคูที่ภูทับเบิกค่ะ
น้ำตาคูที่ภูทับเบิก ตอนนี้ยอดวิวเป็นจั่งใดล่ะคะน้องฮาย
ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่สองแสนวิวแล้วค่ะ
อืม สองแสน วิว ป๊าด สุดยอด ๆ นะคะ ซีซันที่ สี่ ของเพชรลำเพลินค่ะ ปัจจุบันนี้เราสิเปิดฤดูกาลวันที่
ปัจจุบัน
เก้า ตุลานี่ค่ะพี่น้องคะ บทบาทหน้าที่เป็นจั่งใดคะน้องฮาย
เอ่อ บทบาทหน้าที่ที่ได้รับใน เอ่อ หมอลำเพชรลำเพลินซีซันที่สี่นี้นะคะ ก็จะพลิกบทบาท เอ๊ย ก็จาก พลิกบทบาทจาก
เคี่ยม
นางเอกที่เป็นเคียมเคียม
อา
ก็สิมาเป็นบทบาทที่เป็นเจ้าของแหน่จักหน่อยก็คือ
อ้าว คือว่าจั่งซั้นบัดนี้ เป็นเจ้าของแหน่จักหน่อย
เพราะว่าเราได้รับบทเป็นแก้วหน้าม้าภาค อ่า ภาคพิสดาร โอ๊ย <chuckles>
พักแปลงกาย
พากย์แบบว่าแม่นค่ะ พากย์ที่แบบว่า
เอ๊ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไร
พากย์บ่สวยพากย์ เอ่อ
อ๋อ ๆ
พากย์ที่
แรกเกิด บ่ <laughs>
แม่นค่ะ พากย์แรกเกิด พากย์บ่ทันได้เป็นคนงามจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อแปลงกายนี่คือเป็นคนสวยเนาะ อันนี้คือเป็นแก้วหน้าม้าตอนเป็นคนผู้ร้าย
แม่นค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือตอนเป็นคนผู้ร้าย
แม่นค่ะตอน แม่นค่ะ
จ้ะ อันนี้คือรู้สึกยังไงกับบทบาทนี้เราชอบไหมคะ หรือว่า
ถ้า รู้ ถ้าสำหรับฮาย ฮายรู้สึกว่ามัน มันเล่นเป็นตัวเจ้า ของเจ้าของดีไหมคะ แต่ว่า
อา
อาจจะบ่ได้ ฮายอาจจะบ่ได้ถึงกับว่าเป็นเหมือนแก้วหน้าม้าคัก แต่ว่ามันก็
ค่ะ
คล้ายคล้ายแบบว่าดึงเจ้าของออกมาได้จั่งซี้แหม ค่ะ
อา รู้สึกว่าการสวมบทบาทแก้วหน้าม้าน่าจะง่ายกว่า
แม่นค่ะ
ที่เคยเป็นมา
แม่นค่ะ น่าจะง่ายกว่า
นะอา ง่ายกว่ากับที่ต้องเคี่ยม ต้องเว้าช้าช้า
แม่นค่ะ
อา นะคะ สำหรับบทบาทของแก้วหน้าม้านะคะ รับบทโดยน้องฮาย ปนัดดานะคะ ซีซันที่ สี่ ค่ะ อา อยากฟังลำซอยบัดนี้
ลำซอยบ่คะ
จ้ะ จักนิดหนึ่งส่งท้าย
อ่าลำซอย อ๋อ อ่า ลำซอยในเรื่องแก้วหน้าม้าเนาะค่ะ <clears throat> และตอนนี้น้องนางแก้วนอนเหงาอยู่ในป่า ว่าวจุฬาเก็บไว้ของไผนั่นสิลั่นคำ ต้องมีขอแลกซ้ำคันรูปหล่อน้อโดนใจ เออเออ สิตามเป็นเมียชายบ่หวั่นหยังโอ้ยทางน้อง สิส่งของเอยน้อคืนอ้าย ขอบคุณค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามผลงานน้องฮายนำแหน่เด้อ ทางคุณกำลังซ้อมเต้นพอดีค่ะ เสียงเพลงขึ้นพอดี เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ